เขาจะกระพริบทีนี้เราค่อยมากดปุ่มที่ปุ่มลบนี่ปุ๊บ พอได้แล้วซึบเขาก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับอันนี้ก็ได้แล้วทีนี้ ขั้นตอนการติดตั้งเข้ากับเครื่องเสียงรถยนต์นะครับตัว Steering Multifunction Control นะครับตัวรีโมทนี้ ก็จะมีนะครับเส้นสายไฟหลักๆอยู่สี่เส้นก็จะมีกาว แล้วก็ เอ ซี ซี แล้วก็คีย์หนึ่งคีย์สอง ที่เครื่องเสียงรถยนต์นะครับเครื่องเสียง Android ก็จะมีบอกอยู่นะครับเนี่ย Steering Wheel Control นะครับหนึ่ง สองนะแล้วก็ต่อเข้า หนึ่ง สองนี่ก็ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องต่อหนึ่งกับหนึ่งตรงกันไหมสองกับสองตรงกันไหมไม่จำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะปรับนะครับ learning ก็คือเชื่อมต่อเรียนรู้ว่าปุ่มแต่ละปุ่มจะให้บังคับฟังก์ชันอะไรเราค่อยไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องว่าต้องหนึ่งกับหนึ่ง สองกับสองนะครับสลับกันก็ได้ ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า อาร์ ซี เอ splitter นะครับก็คือตัวแยกสัญญาณนะครับ ก็คือรับหนึ่งก็ออกไปสองอันนี้ผมจะมาต่อกับตัวนี้สาย อาร์ ซี เอ ของ ไปกล่อง sub box นะครับ นี่ปกติผมใช้อยู่เส้นเดียวนะครับเพราะว่า ตัวเครื่องเสียง Android มี output sub sub output เนี่ยมีแค่ช่องเดียวนะครับ ส่วนตัว sub box ก็จะรับเป็นแบบสเตอริโอซ้ายขวานะเราก็ต้องใช้ตัวนี้มาทำเป็นสอง channel นะครับ ถามว่าสัญญาณจะ drop ลงไหม จริงๆมันไม่ drop ลงหรอกครับเพราะว่าถ้าท่านเรียนรู้เรื่องการทำงานของ op amp นะครับ op amp เขาสามารถขับ low impedance ได้นะเป็นโอห์มเลย ใน sub box ภาค input เขาก็มี Z in ก็คือ impedance input อยู่แล้วเป็นหลัก ร้อย เค สี่สิบเจ็ด เค นะครับ ไม่ทำให้การทำงานของ op amp drop ลงหรอกครับ อันนี้ก็ผมก็ นี่นะครับ ทำอย่างนี้เพื่อให้ สัญญาณ sub แรงขึ้น นะครับ sub box ก็จะ รับสัญญาณได้แรงขึ้นเพราะว่ามีการรวมทั้งซ้ายทั้งขวา ทั้งเขาจะทำงานอัตราขยาย gain เขาก็จะเป็นทั้งสอง channel นะครับสองข้างเลย ทีนี้ก็นะครับก็จะทำการเชื่อมต่อ นี่นะครับสายคีย์หนึ่งคีย์สอง ต่อทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ ถ้าตามคู่มือของกล่องตัวนี้นะสี สีเทาก็จะเป็นคีย์หนึ่ง แล้วก็จะตรงกับตัวเครื่องเสียง Android นี้ สีน้ำตาลดำนะครับก็เอาเทาไปเชื่อมต่อกับน้ำตาลดำของเครื่องเสียง Android ตัวกล่องก็ให้ติดนะติดเทปสองหน้า สาม เอ็ม เพื่อจะมายึดติดกับตัว ตัวไอ้ตรงแถวคอนโซลรถนี่นะครับก็หาที่ยึดตามตามสะดวกเรานะครับว่าจะเอาไว้ตรงไหนพอดีตรงนี้จะมีแท่น นะครับ จะมีตรงเหล็กอยู่นะเป็นมีแผ่นเหล็กอยู่นะครับผมก็จะไปแปะไว้ตรงนั้น แล้วก็ สายนี้ผมก็ตัดท่อหดมาเพื่อจะหุ้มนะครับ สองสายก็เอาไปก่อนอย่างนี้ ก็นี่นะครับน้ำตาลดำนะครับ กับสีเทา อีกเส้นหนึ่งก็คีย์สองนะครับสีขาวนะ ตรงกับเครื่องเสียงก็จะเป็นสี ส้มดำนะครับ Orange Black ปลอกสายไฟที่เขาตัดไว้แล้วนะครับ ก็นี่ครับส้มดำนี่นะ นี่ก็ต่อแล้วนะครับคีย์หนึ่งคีย์สองหรือ control หนึ่ง control สองนะครับ ดำเส้นดำนี้ก็ต่อ ground นะครับ เราจะต่อ ground กับตัว พวกสายไฟอย่างนี้เลยก็ได้ หรือจะไปต่อเข้ากับแท่นรถเลยก็ได้นะครับ นี่ผมจะต่อกับ ground ของ สายไฟตรงนี้แล้วกัน จะมีเส้น ground อยู่นี่นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ หุ้มไว้นะเนี่ย ผมก็ยังไม่ได้หุ้มท่อหดไว้นะครับเนี่ยผมรู้ว่าผมจะมาต่อในอนาคตอีกไงเนี่ย ที่ผมเคยลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็จะแกะ เทปพันสายไฟที่ผม พันป้องกันไว้ นี่สายกราวก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้วลบสายกราวนะทีนี้ก็จะเหลือเส้นสีแดงนี้นะครับก็คือเป็นไฟ เอ ซี ซี นะถ้าตามข้อมูล ถ้าตามคู่มือเขาให้มาเนี่ยนะครับ เอาให้ไปต่อที่ เอ ซี ซี นะ บวกสิบสองโวลต์นะครับ ทาง เอ ซี ซี นะครับ อันนั้นก็ต่อเสร็จหมดแล้วนะครับสายไฟทุกเส้นก็ต่อเสร็จหมดแล้ว ทีนี้นะครับ ก็เราจะทำการยึดไว้ตรงนี้ นี่อาจจะยาวเกินไปนะครับ เราก็เก็บสายไฟหน่อยนึง อาจจะใช้ cable tie นะครับ หรืออาจจะใช้ อันนี้ที่เขามากับเขาเนี่ย ติดตรงนั้นนะครับ ก็เสร็จ ก็ไม่มีอะไร กลับกลับคืนนะครับ จะทดสอบดู ครับนี่ก็ลองทดสอบนะครับ จะลอง learning ปุ่มดูนะครับ ปุ่มแล้วค่อยดูวิธีนะครับเดี๋ยวติดตั้งอีกที
ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการอนุรักษ์น้ำนะคะ หลายพื้นที่นำเสนอช่วง วันนี้เป็นวันสำคัญของ
ปิดก่อนครับทีนี้ลองตั้งค่าดูนะครับ ต้องตั้งค่าตรงไหนนะ นะครับ คงจะนี่ครับเห็นไหมครับ น่าจะเป็น steering wheel control นะครับ เอส ดับเบิลยู ซี นะ เห็นไหมครับ เอส ดับเบิลยู ซี นะครับเข้าไปเลย นะ นี่แล้วก็ ลองกด เอาปุ่มไหนเป็นปุ่มบวกจะมีปุ่มที่เราต้องการนะครับบวกลบ ย้อนกลับอะไรอย่างนี้ เราต้องเลือกตัวนี้ก่อนนะครับไปจิ้มตัวนี้ก่อนว่าเราจะ แล้วค่อยมาจิ้มเลือกที่ตัว รีโมทอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราจะเอาลบนะครับอันนี้คือลดเสียงนะคือวอลุ่มลบเนี่ยเขาจะกระพริบทีนี้เราค่อยมากดปุ่มที่ปุ่มลบนี่ปุ๊บ พอได้แล้วซึบเขาก็จะขึ้นเป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับอันนี้ก็ได้แล้วทีนี้ ครบครบสิบปุ่มยังนะครับห้า ครบครบสิบปุ่มแล้วนะครับ โอเคทีนี้เราก็ลองควบคุมดูลองสั่งงานดูนะ ไปที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ เอาอะไรเอาวิทยุก่อน ลองเร่งเสียงเห็นไหมครับก็เร่งได้นะ ลดเสียง เลื่อน ไปขึ้นนะครับย้อนกลับขึ้น อย่างนี้นะครับ ปุ่มโหมด ไปเป็น ซี ดี นะครับ ก็คือเลือกว่าจะเล่นอะไร อย่างนี้นะครับ เลื่อนแท็กไปข้างหน้า นะครับ ย้อนกลับ ปุ่มมิวเสียงก็คือปิดเสียงช่วงไหน อย่างนี้ กดอีกทีก็มาอันนี้ก็ครบ ปุ่มไมค์คืออะไร เป็นการ search Google นะครับน่าจะเป็นการ พูดพูดไมค์การ search ว่าจะหาอะไรอันนี้เราน่าจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะ คงไม่ได้นะครับ จี พี เอส ก็คงจะเข้า Google Map อันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เชื่อผมไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตนะครับ ครับ อันนี้ปุ่มรับสายโทรสายอะไรลองกดปุ่มโทร อ๋อนี่ผมก็เรียกไม่ได้เชื่อมต่อกับมือถือครับนั่นนะ น่าจะใช่อันนี้ก็คือปุ่มวางสาย อันนี้โทรอันนี้วางสายนะครับ โอเคก็ครบ นะ ครบทุกปุ่มนะครับ ก็โอเคละ ก็จะสลับ สลับ เล่นว่าเราจะเล่นอะไรไปเรื่อยนะ
และก มาถึงช่วงท้ายรายการนะคะช่วงของข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ
โอเคนะครับ
เริ่มจากข่าวของกองทัพเรือเลยนะคะ
ส่วนปิดเปิด
ผู้บัญชาการทหารเรือได้มีคำสั่ง
ไม่ได้ไม่มีครับปุ่มไม่เพียงพอเราก็ต้องมาปิด
มีมาตรการควบคุมสถานการณ์
เปิดเอาตรงเครื่องนี่นะครับเอาแค่นี้ควบคุมเพื่อพื้นฐานพื้นฐานไปก่อน
เห็นบ้างนะคะดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ
นะอันนี้เสร็จแล้วนะครับสำหรับการ
งดการเดินทางไปต่างประเทศของกำลังพลทุกกรณี
ติดตั้งตัวกล่องตัวรีโมทแล้วก็การ learning ก็คือการ
งดการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์งานบุญการจัดหล่อพระ
ตั้งค่าให้ตรงคำสั่งที่เราต้องการนะครับ
และกิจกรรมอื่นๆ ที่เป็นการรวมตัวกันของ
โอเคทีนี้ประกอบแล้วทีนี้ก็เหลือข
งั้ดการฝึกศึกษาอบรมประชุมสัมมนา
นตอน ยึดตัวนี้เข้ากับตัวพวงมาลัยนะครับ ว่าจะยึดยังไงเรา
การจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่ม
ดูกันอีกที ครับตอนแรกว่าจะตัดสินใจติดตั้งอย่างนี้นะครับ โดยการใช้สกรู ยึดนะครับ ยึดตัวตัวยางนี้นะตัวยางแล้วก็ใส่อย่างนี้เข้าไปนะครับ แต่ มันไม่แน่นนะครับผมดูแล้วมัน มันสั่นไปสั่นมานะครับ ก็เลยว่าจะขวานดูเข้าไป ยึดเลยดีกว่า ก็คือขวานดูลึกๆประมาณนิดนึงแล้วก็ยัดนี้เข้าไปนะครับ ผมใช้ ตัวนี้ นี่คือเป็นแนวทางเฉยๆนะครับใช้ตัวนี้แล้วก็ ยึดตัวนี้ไว้ แต่ถ้าพวงมาลัยใครเป็นพลาสติกก็ดีไปก็ใช้เทป นะ ก็ใช้เทปสองหน้ากาวสองหน้าที่เขาแถมมาด้วยนะครับก็ติดไปนะครับ แต่พวงมาลัยคันนี้นะครับนิสสันมาคันนี้เป็นยางนะครับเป็นพลาสติกยาง ซึ่งจะทำให้ยึดกาวสองหน้าไม่ไม่ได้ครับยึดติดไม่อยู่ ผมก็เลยจะต้อง ใช้จิ๊กซอว์ เจาะลึกประมาณนี้นะครับยัดยางตัวนี้เข้าไปข้างในนะครับ ยัดยางนี้เข้าไปแล้วก็ใช้สกรูตัวนี้ยึดให้แน่นนะครับแล้วค่อยอันนี้ยัดเข้าไปเพื่อให้ ตัวนี้ลงเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ ถ้าติดตั้งไว้บนอย่างนี้ก็จะกีดขวางมือหน่อยนะครับ แล้วก็สั่นไปสั่นมาเหมือนเมื่อกี้ครับที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ขวานนะครับใช้สว่านเจาะขวานเลย แต่ถ้าเป็นรถใหม่ก็ ใช้วิธีติดตั้งเหมือนผมก็ได้นะครับหรือใช้เทปกาวสองหน้าเอานะ อันนี้พวงมาลัยผมเก่าแล้วมัน พวงมาลัยเก่าแล้วลอกแล้วนะครับก็ เจาะเลยดีกว่านะครับผมเป็นผมก็เจาะ นี่ครับใช้ หัวจิ๊กซอว์นะครับเจาะอย่างนี้ ผมใช้สองอันอันหนึ่งก็เป็นเบอร์สามสิบมิลแล้วก็อัน ขอบใหญ่ก็เป็นตัวสี่สิบมิลนะครับ พอวัดดูแล้วน่าจะประมาณเท่าๆกันนะครับสี่ อ่ะ ขนาดสี่สิบมิลนะครับ เจาะลงนิดเดียวเองครับเนี่ยให้พ้นดอกนิดเดียวเอง เจาะดอกให้พ้นดอกนิดเดียวเองนะครับ โอเคครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องปลดแบตเตอรี่ออกนะครับเพื่อกันถุงลมทำงานนะครับ ถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกที่ตรงห้องเครื่องนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีติดบนนั้นก็จะขยับไปขยับมาได้อันนี้ ดูแน่นหนานะครับ
ครั้งแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เคยมันหมายปอง รักมันคง ดังภูผา เปรียบว่าหวานปานน้ำผึ้งจากสวรรค์
ฝีมือทำอาหารอยู่เราต้องพยายามสู้ๆ ค่ะ ลองลองลองดูค่ะ ลองเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสลองดูซิว่าถ้าเราทำสินค้ากับเอ่ออาหารเนี่ยผลอาหารเป็นออนไลน์เนี่ยจะมีคนสนใจเราไหมอย่างน้อยๆคนในจังหวัดนครปฐมเนี่ยหรืออำเภอเมือง เราจะมีน้องๆเหล่านี้ไปส่งถึงหน้า
ครับ ก็สำเร็จลงแล้วนะครับ การติดตั้งปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะครับ ก็ก็จะมีการลักษณะการติดตั้งเหมือนลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ ก็เป็นงาน ดี ไอ วาย หน่อยมันก็ได้แค่นี้นะครับเนาะ ก็ถนัดมืออยู่นะครับ ก็รู้สึกว่าไม่ขัดมือนะครับ เวลาเราจับพวงมาลัยอย่างเงี้ยนะ เวลาเราวางอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่กีดขวาง แต่ถ้าเราวางไว้ข้างบนเลยก็จะ ค่อนข้างจะ กีดขวางมือนะครับ ทำให้เราจับพวงมาลัยไม่ถนัดอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ ครับก็นี่แหละครับเป็นแนวทางนะสำหรับเพื่อนๆที่คิดจะติดตั้งนะครับ เครื่องเสียง Android แล้วก็ปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะครับ ก็ ใช้ของผมนะครับเป็นวิทยาทานเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางในการติดตั้ง ครับก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็การติดตั้งก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ของเครื่องเสียงนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีทุกท่านครับ